น้อยคนจะรู้ ทำสิ่งนี้ทุกวัน สมาธิจะมาเอง เคล็ดไม่ลับพร้อมเปิดเผย ฟังคลิปนี้ให้จบ สมาธิมาปัญญาเกิด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ สติคือต้นทุนของสมาธิ หลายคนอยากมีสมาธิ แต่กลับเหนื่อยทุกครั้งที่ฝึก เพราะนั่งแล้วฟุ้งซ่าน บังคับจิตให้หยุดคิด แต่ยิ่งคิดมากขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสทางลัดไว้แล้ว และท่านไม่ได้บอกให้เพ่งให้ตึง แต่ให้ทำสิ่งหนึ่งทุกวัน ถ้าทำได้สติมาจะเกิดขึ้นเอง โดยไม่ต้องบังคับ จะเปิดเผยวิธีนั้นจากคำสอนตรงในพระไตรปิฎกและประสบการณ์ของครูบาอาจารย์ ผู้รู้จริง 1. เข้าใจความสัมพันธ์ของสติและสมาธิตามพุทธวจนะ 2. เห็นว่าทำไมสติจึงเป็นต้นทุนของสมาธิ 3. ได้แนวทางปฏิบัติที่ทำได้ทุกวันไม่ต้องรอเวลานั่งสมาธิ 4. เข้าใจความแตกต่างระหว่างสมาธิแบบบังคับ และสมาธิที่เกิดจากสติ 5. มีแรงบันดาลใจทำต่อเนื่องจนสมาธิกลายเป็นธรรมชาติของจิต สมาธิทำไมถึงยากสำหรับหลายคน คุณเคยนั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยกว่าทำงานทั้งวันไหม ยิ่งอยากให้จิตสงบ มันยิ่งฟุ้ง ปัญหานี้เกิดกับผู้เริ่มต้นเกือบทุกคน สาเหตุหลักเข้าใจว่าสมาธิคือการบังคับจิตให้หยุดคิด ผลคือเกิดความตรึงเครียดในกายใจ สมาธิไม่เกิด หรือเกิดแป๊บเดียว แล้วหาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า สมาธิไม่ใช่การข่มจิต แต่เป็นผลของการฝึกสติอย่างต่อเนื่อง แต่สติจะทำให้สมาธิเกิดขึ้นเองได้ยังไง เดี๋ยวคุณจะได้เห็นชัดในอีกไม่กี่นาทีนี้ สติ รากฐานในโพธิปักขิยธรรม ในโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ สติปัฏฐาน การตั้งสติ 4 ประการถูกวางไว้ก่อนสมาธิ พระไตรปิฎกภิกษุทั้งหลาย สติเป็นทางสายตรง เพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ เหมือนการปลูกต้นไม้ สติคือดินที่ดี สมาธิคือดอกไม้ที่เบ่งบาน ไม่มีดินที่อุดม ไม่มีดอกไม้ที่งาม ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ คุณจะเลิกกดดันตัวเอง เรื่องสมาธิไปตลอดชีวิต ความต่างของสมาธิ 2 แบบ 1. สมาธิแบบบังคับเกิดจากการเพ่งกดจิตอยู่ได้ไม่นาน เหนื่อย และฟุ้งกลับ 2. สมาธิจากสติเกิดเองเมื่อจิตรู้ตัวบ่อย นุ่มนวลยั่งยืน ไม่มีความเครียด ครูบาอาจารย์สอนว่า อย่าเพ่ง แค่รู้นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาด และทำให้คุณคิดว่าสมาธิเป็นเรื่องยาก เริ่มจากกิจวัตรง่ายๆ ตื่นมารู้สึกถึงลมหายใจ เดินไปทำงานรู้ว่ากำลังเดิน พูดรู้ว่ากำลังพูด ก่อนนอนรู้ลมหายใจเข้าออก 3-5 นาที ไม่ต้องเพิ่มเวลา แต่เพิ่มความรู้ตัวในสิ่งที่ทำอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่าแม้เดินบิณฑบาตก็มีสมาธิได้หากมีสติ คุณกำลังทำสิ่งนี้อยู่แล้วทุกวัน แค่เติมสติลงไป สติคือการลงทุนที่ได้กำไรเป็นสมาธิ ไม่ต้องรอวันว่าง ไม่ต้องรออารมณ์ดี ทำได้ทุกวัน จิตจะตั้งมั่นเอง อย่าตามหาสมาธิ แต่ให้สร้างสติ แล้วสมาธิจะตามมา และในตอนต่อไปคุณจะได้รู้วิธีฝึกสติให้กลายเป็นนิสัย โดยไม่ต้องนั่งสมาธิแม้แต่นาทีเดียว เปลี่ยนสติให้เป็นนิสัย สติไม่ใช่ของได้มาเพราะนั่งสมาธิครั้งเดียว แต่คือทักษะที่ต้องฝึกจนติดตัว ในตอนนี้เราจะพาคุณฝึกสติแบบง่ายๆ ทำได้ทุกวัน จนมันกลายเป็นนิสัยโดยไม่ต้องฝืน และนี่แหละคือกุญแจที่ทำให้สมาธิเกิดขึ้นตลอดเวลา สิ่งที่คุณจะได้ฟัง 1. เข้าใจว่าทำไมสติถึงหายตลอดเวลา 2. วิธีสังเกตสัญญาณว่าเรากำลังขาดสติ 3. เทคนิคฝึกสติระหว่างทำงาน ระหว่างเดิน ระหว่างคุย 4. เปลี่ยนการฝึกสติจากสิ่งที่ต้องทำ เป็นสิ่งที่อยากทำ 5. เห็นการเปลี่ยนแปลงของจิตใจตั้งแต่วันแรก 1. ทำไมสติถึงไม่คงอยู่ คุณเคยตั้งใจว่าจะมีสติทั้งวัน แต่พอผ่านไปชั่วโมงเดียวก็ลืมหมดไหม เพราะจิตมีนิสัยไหลออกนอกตลอดเวลา ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตเหมือนลิงที่ไต่จากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่ง ถ้าไม่ฝึกให้รู้ทันความเคยชินของจิต จะพาเราไปเรื่อยๆ จึงต้องเริ่มใหม่บ่อยๆ ไม่ใช่ผิดพลาดแล้วเลิก ถ้าคุณคิดว่าตัวเองลืมสติ แปลว่าคุณมีสติแล้วครึ่งหนึ่ง 2. สัญญาณเตือนว่ากำลังขาดสติ รู้ตัวอีกทีคิดเรื่องอดีตหรืออนาคต ทำอะไรแบบอัตโนมัติ จบไปโดยไม่รู้ว่าทำอารมณ์ขึ้นลงง่าย หงุดหงิดหรือฟุ้งซ่าน ครูบาอาจารย์บอกว่า สติจะอยู่กับเราเสมอ ถ้าเรามีความรู้สึกตัวในกาย ทุกครั้งที่คุณหายใจแบบไม่รู้ตัว คุณกำลังปล่อยให้สติหลุดไป 3. เทคนิคฝึกสติระหว่างวัน ระหว่างทำงาน รู้การขยับมือ การพิมพ์ การหยิบของ ระหว่างเดินรู้สัมผัสเท้าแตะพื้น ระหว่างคุยรู้ความรู้สึกในร่างกาย ตอนพูดไม่ต้องทำทั้งวันแบบตรึงเครียด แต่ให้มีจุดนึกได้บ่อยๆ หลวงพ่อท่านสอนว่าสติคือการนึกได้ ไม่ใช่การเพ่งอยู่ คุณไม่ต้องนั่งขัดสมาธิก็ฝึกสติได้แล้ว 4. จากฝืนสู่เป็นนิสัย ช่วงแรกเหมือนต้องเตือนตัวเอง แต่เมื่อทำซ้ำๆ สติจะเกิดอัตโนมัติ เหมือนคนหัดขี่จักรยาน วันแรกต้องคิดเยอะ แต่พอคล่องก็ไม่ต้องคิด พระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งใดที่ทำซ้ำๆนั่นแหละ คือสิ่งที่จิตจะยึดเป็นวิถี ฝึกสติจนไม่ต้องตั้งใจ วันนั้นสมาธิจะอยู่กับคุณทั้งวัน 5. สรุปและแรงบันดาลใจในการฝึก สติไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย แต่คือเครื่องป้องกันจิตไหลไปกับกิเลส เมื่อสติเป็นนิสัย สมาธิจะคงอยู่ แม้ขณะทำงาน ทำกับข้าว หรือพูดคุย ไม่ใช่รอให้จิตว่าง แต่สร้างสติในทุกสิ่งที่ทำ และในตอนต่อไป คุณจะได้รู้วิธีใช้สติแก้ฟุ้งซ่าน จนกลายเป็นสมาธิอย่างนุ่มนวล ทำแบบนี้ทุกวันสมาธิจะมาเอง ใช้สติล้างฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่าน คือศัตรูตัวฉกาจของสมาธิ ยิ่งพยายามไล่มัน มันยิ่งไล่เรากลับ พระพุทธเจ้าสอนว่า อย่าต่อสู้กับฟุ้งซ่าน แต่ให้รู้เท่าทันมัน วันนี้เราจะพาคุณใช้สติเป็นน้ำเย็น ล้างความฟุ้งให้หายไปอย่างนุ่มนวล ธรรมชาติของฟุ้งซ่าน ถ้าคุณตามพยายามไล่ความคิด คุณกำลังสู้กับเงาของตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตมีธรรมชาติ ไหลเหมือนสายน้ำ ฟุ้งซ่านเกิดเพราะสติหลุด และจิตไปเกาะสิ่งเร้าภายนอก หรือความจำภายใน การฝึกไม่ใช่การห้ามคิด แต่คือการรู้ทัน ทันทีที่คิดเกิด เพราะสูตรหลายแห่ง เช่นสติปัฏฐานสูตร บอกให้รู้ว่ากำลังคิด ไม่ใช่หยุดคิด ความคิดไม่เคยเป็นปัญหา ปัญหาคือเราหลงไปกับมัน ความผิดพลาดของการข่มจิต ผู้ปฏิบัติใหม่มักบีบคั้นตัวเองให้นิ่ง ผลคือเกิดสมาธิแข็งเครียดไม่ผ่อนคลาย สมาธิแบบนี้อยู่ได้ไม่นาน และกลับมาฟุ้งหนักกว่าเดิม ครูบาอาจารย์เช่นหลวงพ่อช้า เคยบอกว่า ความคิดเหมือนแขกมาเยี่ยมบ้าน แค่รู้ว่าเขามาแล้วเขาก็ไปเอง คุณไม่ต้องไล่แขกออกจากบ้าน เขาออกไปเองถ้าคุณไม่ชวนคุย ใช้สติรับรู้ฟุ้งซ่าน เมื่อความคิดเกิดให้บอกตัวเองในใจเบาๆ เช่น ติดแล้วไม่ตามต่อ ไม่ตีความแค่รู้แล้วกลับมาที่กาย หรือลมหายใจ เป้าหมายคือ รู้ให้เร็วขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าความคิดไม่ทันลากไปไกล การรู้แบบนี้จะค่อยๆทำให้จิตตั้งมั่นเอง สติไม่ใช่ดาบฟัน ความคิดแต่เป็นแสงสว่างที่ทำให้มันหายไปเอง ทุกครั้งที่รู้ตัวว่าฟุ้งแล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบัน คือการปั้นกำลังสมาธิ ยิ่งรู้บ่อยจิตยิ่งอยู่กับปัจจุบันนานขึ้น เหมือนหัดพายเรือในกระแสน้ำแรง ช่วงแรกพายไม่ไหว แต่พายบ่อยๆแข็งแรงขึ้น พระพุทธเจ้าสอนว่าสมาธิเกิดจากสติ เป็นสมาธิที่ปราศจากความตรึง อย่า กลัวฟุ้งซ่าน เพราะมันคือครูที่สอนให้เรามีสติเร็วขึ้น ฟุ้งซ่านไม่ใช่อุปสรรค แต่คือโอกาสฝึกสติ ทุกครั้งที่รู้ทันความคิด คุณกำลังสร้างรากฐานสมาธิที่ยั่งยืน ไม่ต้องรอให้ฟุ้งหายไป แต่ให้ใช้มันเป็นบันไดสู่ความสงบ ต่อไปคุณจะได้เรียนรู้รักษาสมาธิอยู่กับคุณทั้งวัน แม้กำลังทำงานหรืออยู่ท่ามกลางผู้คน รักษาสมาธิให้อยู่กับเราทั้งวัน สมาธิไม่ใช่สิ่งที่มีเฉพาะเวลานั่งหลับตา พระพุทธเจ้าสอนว่าสมาธิที่แท้คือจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในกุศล แม้จะเดิน ยืน นั่งหรือพูดคุย วันนี้เราจะพาคุณไปรู้วิธีรักษาสมาธิให้อยู่กับเราทั้งวัน แบบไม่ฝืน ไม่เครียด และไม่หลุดง่าย เข้าใจความหมายของสมาธิทั้งวัน ไม่ได้แปลว่าจิตต้องนิ่งเหมือนหิน สมาธิที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญคือสมาธิ สัมมาสมาธิคือจิตที่ตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานของศีลและสติ ไม่ใช่เพ่งบังคับจิตสามารถคิดพูดทำงานได้ แต่ไม่ฟุ้งไม่หลง ตัวอย่างในพระไตรปิฎกพระมหากัสสปะ เดินบิณฑบาตด้วยสมาธิที่ต่อเนื่อง ถ้าสมาธิทำให้คุณใช้ชีวิตไม่ได้ แม้ว่าคุณกำลังทำผิดทาง ใช้สติเป็นเกราะป้องกัน สมาธิจะหลุดทุกครั้งที่สติหลุด สติทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันจิตไม่ให้ไหลไปไกล รู้ทันอารมณ์ตั้งแต่ยังอ่อน เช่นรู้ว่ากำลังรำคาญก่อนจะกลายเป็นโกรธ พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้มีสติย่อมไม่ถูกกิเลสครอบงำ อย่ารอให้หลุดสมาธิแล้วค่อยแก้ จงป้องกันตั้งแต่ต้นทาง เชื่อมสมาธิกับกิจวัตร ตื่นมารู้ตัวตอนวางเท้าลงพื้น อาบน้ำรู้สัมผัสน้ำ กินข้าวรู้รส รู้เคี้ยว เดินทางรู้จังหวะก้าว หลวงพ่อท่านสอนว่า สมาธิที่แท้คือจิตที่อยู่กับปัจจุบันซ้ำๆ จนเป็นนิสัย ทุกอย่างที่คุณทำคือโอกาสรักษาสมาธิ ทำให้สมาธิเป็นธรรมชาติ เลิกคิดว่าสมาธิคือสิ่งวิเศษ เห็นมันเป็นเพื่อนร่วมทางไม่ใช่ภาระ ไม่ต้องเปลี่ยนท่าทางหรือหน้าตาเพื่อให้ดูสงบ สมาธิที่แท้จะไหลไปกับชีวิตเหมือนลมหายใจที่ไม่ต้องบังคับ สมาธิที่ดีจะทำให้คุณเป็นตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่ฝืนเป็นใคร สมาธิทั้งวันเกิดจากสติที่ต่อเนื่องในทุกอิริยาบถ ไม่ต้องนั่งนานแต่รู้ตัวบ่อย ถ้าคุณมีสติสมาธิจะอยู่กับคุณเอง เหมือนเงาที่ตามตัว สมาธิปล่อยวางทุกข์ การมีสมาธิไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย เพราะแม้จิตสงบ ถ้ายังยึดก็ยังทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนให้ใช้สมาธิเป็นเครื่องมือเพื่อเห็นความจริงและปล่อยวาง วันนี้คุณจะได้รู้วิธีใช้สมาธิ ไม่ใช่เพื่อเก็บไว้ แต่เพื่อปล่อยทุกข์ออกไป สมาธิไม่ใช่จุดหมายสุดท้าย สมาธิเหมือนเรือแต่จุดหมายคือฝั่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่าสมาธิเป็นเครื่องทำให้จิตตั้งมั่น เพื่อให้ใช้พิจารณาธรรม ถ้าหลงยึดในความสงบ จะกลายเป็นอาสวะแบบหนึ่ง สมาธิที่ไม่ประกอบด้วยปัญญาอาจทำให้ติดในความสงบ และไม่ก้าวหน้า อย่าเอาเรือไว้บูชา แต่จงใช้มันข้ามไปฝั่ง ใช้สมาธิเพื่อเห็นความจริง เมื่อจิตสงบพอให้ทัน มารู้ความไม่เที่ยงของสิ่งที่เกิดขึ้น เห็นความเปลี่ยนแปลงของกายและจิตในปัจจุบัน รู้ว่าความทุกข์ ความสุข ความคิด ความรู้สึกล้วนเกิดแล้วดับ พระอัญญาโกณฑัญญะที่บรรลุ เพราะเห็นว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับไป เมื่อเห็นว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ ใจก็เริ่มปล่อย เปลี่ยนสมาธิเป็นปัญญา สมาธิทำให้จิตไม่ไหลไปตามอารมณ์ จึงมีพื้นที่ให้ปัญญาทำงาน ใช้สติพิจารณาไตรลักษณ์ในทุกสิ่งที่มากระทบ ปัญญาที่เกิดจากสมาธิจะตัดกิเลสได้จริง ไม่ใช่แค่รู้ทฤษฎี หลวงปู่ดู่สอนว่าเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วเพียงมองก็เห็นความจริง ความรู้ที่ไม่เปลี่ยนใจไม่ใช่ปัญญาที่แท้ จากพระไตรปิฎก พระสารีบุตรใช้สมาธิประกอบปัญญาจนบรรลุอรหันต์ภายในเวลาไม่นาน พระมหากัปปินะใช้สมาธิในชีวิตประจำวัน พิจารณาความไม่เที่ยงจนสิ้นกิเลส ทุกตัวอย่างชี้ว่าสมาธิเป็นเพียงฐาน แต่การปล่อยวางต้องใช้ปัญญาที่เห็นตามจริง แม้พระอรหันต์ก็ไม่ได้ยึดในสมาธิ สติคือต้นทุน สมาธิคือดอกผล ปัญญาคือการใช้ผลนั้นปลดหนี้ ทุกพระพุทธเจ้าสอนว่า เมื่อรู้และปล่อยวาง ใจก็เป็นอิสระ อย่าหยุดที่สมาธิ จงใช้มันเพื่อเดินต่อจนถึงความหลุดพ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของคุณ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ